มันนี้เสียเวลาไปเถอะมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วเข้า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 มาแล้ว
อะไรอะวัสันทำอะไรอะวัสัน
เฮ้ย
แตกพี่ผมแตก ชุบกำแพงนะพี่
เข้ามาตีหน่อย
กูโดนแบบมึนๆอีกแล้ว
ตายพี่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 ตายช่วยกูด้วย
อืมตีไม่แตก
เอาบน จุบไม่เสร็จก่อน
ถูกระจกนี้หน่อยค่ะถูกกระจกนี้หน่อย
หนีไปหาเพื่อน
เก็บตัวชุบหน่อยนะเก็บตัวชุบน่าเก็บชุบ
แล้วค่อยเล่นทุกคนดูเพื่อนก่อนนะค่อยเล่นค่อยเล่นหนูค่อยเล่น ถ้าปิดไม่ได้เดี๋ยวรอพี่เกิดนะ ถ้าปิดไม่ได้รอพี่เกิด พี่จะเกิดแล้วพี่จะเกิดแล้วทุกคนใจเย็นค่อยเล่น พี่เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว
พี่แฮงเราไปดิ
มาสวยพี่เดี๋ยวพี่ปิดให้มามีใครชุบไหม
เฮ้ยหลังสังกะสีพี่ตุ้ย
พี่ขวาไว้สวยพี่คมให้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ชุบอยู่มีคนชุบอยู่
ตื่นตื่น
เพื่อน
ผมเองพี่ผมเอง
ชุบเพื่อนเราให้หมดนะ
ตื่นแล้ว
ไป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 พี่ผม
เย้
สวยมาเล่นฝั่งนี้ก่อนทบทบถอยได้ไหม
สารใจเย็น
พี่จัดการให้
สั่นเกือบใจเย็นใจเย็น
เอ้ย ไอ้ด้า
มีอีกปะขอเล่นได้ไหมเนี่ยขอเล่นได้ไหมเนี่ยขอลำอาร์ลำเอลลำ
ลำเซ็ต
น่าปั๊มยาไม่ลงอีกแล้ว
ต้องตายอ่ะพี่ต้องตายอ่ะ
เออ
อย่างตึง
ลำอาร์ลำเอลลำอีเมื่อกี้เห็นปะ
เนี่ยสัน